สวัสดีครับพี่น้อง เอามื้อนี้อ้ายแสนมา กู้มันพี่น้องไถงัดหัวมันขึ้น นะครับ วันหยุดเฮาก็มาเฮ็ด เวียกเฮ็ดงานนำให้พี่น้อง กู้มันพี่น้อง ราคาปีนี้ก็บ่ดีปานใดใส่รถไถงัดขึ้นพี่น้อง รถไถกู้ให้แล้วเนี่ย กู้หน้าแล้งดินแก่น สมัยใหม่แล้วพี่น้องบ่ได้ถอนแล้ว เออ ดินแกนจักหน่อย กู้มันสมัย ใหม่พี่น้อง บ่ได้ถอนบ่ได้นั่นหลักใส่รถสบายอยู่ดอกทุนแรง อันนี้มันงำปลาหัวบ่ดีปานใดปวกจอเน่าแน่พี่น้อง ส่วนนี่ ดีแน่แต่ส่วนทั้งพุ่น เกษตรกร เศร้าให้มันจังซี่ละ มันเจ็ดเดือน เจ็ดแปดเดือนแล้วพี่น้องแต่ว่ามันก็หัวบ่ดีมาได้ดอกเนาะ ก็พอได้อยู่ นี่ก็เสียพ้นมาไถให้ อืม โอ้